สวัสดีครับ KK Custom Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ตามมาอยู่ลาดเป็นกึงอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนที่จะไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราเลยกระดิ่งด้านใต้เนี่ย จะพามา
อืม
นี่ อะไรเอ่ย
สองตัวนี้
เด็กเหล็กท่อนกลมๆดุนๆอย่างนี้ จะเอามาทำ dog bone บางคนก็รู้จักใน คำว่าตุ๊กตาแฮนด์ แต่เนี่ย ในความเข้าใจของผมนะครับ ก็คือถ้าตัวสั้นเนี่ยเขาจะเรียกตุ๊กตาแฮนด์
อืม
พอเป็นตัวยาวปั๊บเขาจะเรียกเป็น dog bone มันจะมีการสั่นด้วย ไอ้นี่จะเป็น dog bone เฉียงข้างเนี่ยเคยเห็นพวกรถ
อ๋อ
พวก ฮาร์ลีย์แม็กเปียวเก่าอะไรเงี้ยจะเป็นเฉียงตุ๊กตาแฮนด์เฉียง
อ๋อ
dog bone เฉียงเข้าเงี้ยมันจะจับที่เปะแผงคอข้างๆนะครับ นี่ก็จะมาทำเป็นตัว dog bone ขึ้นมานะครับใส่กับแฮนด์จะไปใส่เจ้าวิลโก้ของเรานะครับ ก็ฝากติดตามด้วยเจ้าวิลโก้
อืม
250 เดี๋ยว ปลายปีนี้เราก็จะส่งไปประกวดนะครับที่
เอาไปให้เขาชมหน่อยไปประกวดหน่อย
งาน ครับก็เอาไปชมหน่อยให้เขาสู่สายตา
อืมอืม
ก็ตอนนี้ก็กำลังรื้อเก็บชุบเก็บอะไรอยู่นะครับ <coughs> ก็เหลือไม่กี่อย่างแล้วก็เหลือ dog bone นี่แหละ
อืม
ก็ให้มันครบหน่อย มันเหมือนยังขาดขาดเกินๆอยู่เหลือ dog bone แล้วก็พวกหม้อกองอะไรนิดหน่อยนะก็กำลังเก็บอยู่ เนียนกริบเลยถ้าทองเหลืองเก็บชุบไปมันจะมองไม่เห็นเลยทองเหลืองเนี่ย
อืมอืม อืม
มันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลย โอเคเดี๋ยวไปทำให้ดู
เดี๋ยวลองมาดูกัน
ใช่ครับ
โอเคครับ
เมื่อวานก็ได้เก็บงานเก็บเชื่อม ที่ผมบอกนะว่า ขึ้นชิ้นงานมาแล้วเราอยากจะเก็บงานให้มันเนียน เก็บยังไง เก็บโดยการหยอดทองเหลืองอะไรที่ผมบอกไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเสร็จงานไปแล้วเป็นด็อกโบนเฉียงเนาะเขาก็จะจับข้างๆตัวนี้นะครับจับข้างๆแล้วมีขันน็อตรัดไอ้น็อตเนี่ยเดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นหกเหลี่ยมอันนี้ใส่ไปลองไปก่อนนะครับ เพื่อยึดชิ้นงานไปถ่ายคลิปวันนี้ <laughs> ก็จะมายึดแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นผ่าเป็นตุ๊กตาข้างบนนะครับ อันนี้ก็เป็นเหล็กบิดเนาะบิดเหล็กมาแล้วก็เชื่อมใส่โอเคนี่ก็เสร็จไปแล้วครับหวังว่าจะได้อะไรสาระดีๆจากคลิปของผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันวันนี้ลาไปก่อน ไป
Fire in a system of failure.